เรื่องราวนี้เกี่ยวกับความหวัง ตอนนี้คุณกำลังทำตามความฝันของคุณใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณกำลังเดินตามความหวังของคุณใช่ไหมคะ เขาว่ากันว่า มันมีทั้งสิ่งที่คุณหวังในตัวเอง มันมีทั้งสิ่งที่คนอื่นหวังให้คุณเป็น แล้วก็คอยกล่าวโทษคุณว่า คุณน่ะ มันไม่โอเคเลยที่ไม่ทำตามความหวังเขา และมันก็มีความหวัง ที่คุณหวังกับคนอื่น ตอนนี้คุณกำลังเดินตามความหวังของใคร และแค่ไหนอยู่ ถ้าเกิดคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณหวังและคุณเดินทางอย่างถูกต้องแล้ว ในวันที่คุณล้มลง คุณจะรู้ว่าความหวังของคุณ มันอยู่ใกล้แค่ไหน ไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะกลัวว่า คนเหล่านั้นที่หวังจากคุณ เขาคิดอะไรอยู่ เขาจะยอมรับคุณไหม บางทีคนเราอาจจะไม่ต้องการ การยอมรับจากใครเลย ถ้าไม่ใช่เริ่มต้นจาก การยอมรับในความต้องการ ในความหวังของตัวเอง คุณรู้ไหมว่าคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้ คุณคือใครที่ไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่ว่านายดำนายแดงนายเอนายบีนายซี ไอ้บ้านนั้นบ้านนี้น่ะ ไม่ใช่ คุณคือใครในความหมายที่คุณ อยากจะพูดเอาไว้ อยากจะบอกเอาไว้ให้โลกจำ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณรู้แล้วว่าชื่อของคุณมันมีคำกริยาว่าอะไร เช่น ฉันคือความเข้มแข็ง ฉันชื่อความฝัน ฉันชื่อความจริงจัง ฉันชื่อความใส่ใจ ฉันชื่อความเมตตา ฉันชื่อความปรารถนา ฉันชื่อความแบ่งปัน อะไรคือสิ่งที่คุณให้คุณค่า อะไรคือสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ คุณลองเอากระดาษมาเขียนก็ได้นะ ถ้าว่าคุณว่ามันก็ดีเหมือนกัน นั่นแหละจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณและคุณสมบัติที่คุณต้องการจะมี มันไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณมีหรือไม่มี มันไม่สำคัญว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร มันไม่สำคัญว่าคุณกำลังคาดหวังกับใคร ใครคาดหวังกับคุณ มันอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นที่คาดหวังกับตัวของคุณเอง ให้สิ่งที่คุณเขียนลงไป เป็นตัวตนของคุณ ไม่ใช่ในแบบที่คุณเป็น โดยที่ไม่มีใครรับรู้ อย่าเสียเวลาเลยค่ะ จากนี้ไป ขอให้คุณได้เดินตามทางนั้น ขอให้คุณค่อยๆเดินทีละก้าว ไม่เป็นไรค่ะ บางวันไม่ไหว หยุดเดินสักก้าวก็คงไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่ตัวเราหัวเราะเยาะเราอยู่ข้างหลังแล้ว ก็ไม่มีใครหัวเราะเยาะได้ การค่อยๆเดินทีละก้าวตามตัวตนที่คุณต้องการจะเป็นนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายในการค้นหาตัวเอง เมื่อวันที่ผู้คนพูดถึงคุณในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว เขาจะพูดถึงคุณว่าอะไร หรือคนที่ไม่เคยรู้จักคุณเลย อาจจะเป็นลูกหลาน อาจจะเป็นใครก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ อีกหนึ่งร้อย อีกหนึ่งพันปี เมื่อเขาเห็นผลงานของคุณ เห็นสิ่งที่คุณทำไว้ เขาจะเรียกคุณว่าอะไร เขารู้สึกอย่างไรกับงานของคุณ นั่นแหละ คือสิ่งที่คุณค่อยๆก้าวเดินไป คุณรู้ไหมคะ ว่าทุกคนได้ทุกอย่างมานั้นน่ะ ก็ต้องคืนไป ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องคืน คืนกลับไปให้จุดเริ่มต้นของคุณ แต่ว่ายังมีอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณมีมันได้เสมอแหละ มีมันได้ตลอดเวลาเลย ก็คือความหวังในตัวเอง คิดซะว่าไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ คนทุกคนอาจจะมีเวลาเหลือแค่วันนี้วันสุดท้าย อาจจะเหลือแค่ชั่วโมงนี้ชั่วโมงสุดท้าย แต่มันจะเป็นไรไปคะ ถ้าคุณทำทุกอย่างอย่างที่คุณหวัง ทุกๆนาทีอย่างที่คุณต้องการให้ตัวตนของคุณ ได้ทิ้งไว้กับโลกใบนี้ แน่ ฝนมันตกแดดมันออก แน่นอนว่ามันต้องมีบ้างแหละ ว่าคนอื่นเขาล้ำหน้าไปแล้ว หรือมันต้องมีบ้างแหละวันที่คุณไม่ไหวไม่พร้อมเหนื่อย เครียด คุณคิดว่าปัจจัยต่างๆที่มันมารายล้อมคุณนั้น มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือ และถ้าทุกคนคิดที่จะอยู่ที่เดิม และถ้าทุกคนคิดว่าพอดีกว่า คิดว่าโลกนี้มันโหดร้าย คิดว่าทุกอย่างมันแย่มากเลยอะ ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นน่ะ แล้วมันก็จะแย่ใช่ไหม แน่นอนผลลัพธ์มันคงจะดีขึ้นไม่ได้อะ แต่ว่าถ้าว่าคุณคิดว่า ก็แล้วไงล่ะ ก็ฉันจะใช้ชีวิตอะ ก็แล้วไงอะ ฉันมีความหวังในตัวเองอะ ก็แล้วไงล่ะ ฉันมีเป้าหมาย และคุณก็ทำมันต่อไป คนที่เห็นแสงของคุณก็ทำมันต่อไป แล้วก็ทำมันต่อไป แน่นอนค่ะว่าทุกวินาทีที่เราทำกันต่อไปเนี่ย โลกมันก็จะค่อยๆสวยงามขึ้น ไม่ใช่ว่าโลกไม่ได้สวยงามเลยนะคะ อยู่ที่มุมมอง แต่มันสวยงามขึ้นได้ เมื่อมีคุณเข้ามาบนโลกใบนี้เพิ่มอีกหนึ่งคน ถ้าใครบอกว่าโลกสวยเนาะ มีความหวัง มีความจริงจัง ไหนล่ะ ไหน ไม่เห็นเลย คุณไม่ต้องไปฟังค่ะ คุณนั่นแหละ รู้ตัวดีที่สุดว่าคุณมองเห็นสิ่งนั้นไหม คุณรู้ตัวดีที่สุดว่าคุณมองเห็นภาพนั้นชัดแค่ไหน โลกใบนี้จะสวยแค่ไหน มันอยู่ที่ตัวคุณจะสร้างนะคะ ขอบคุณในความสวยงามดั้งเดิมที่โลกมีให้กับคุณ ขอบคุณที่คุณได้ฟังคลิปนี้ ขอบคุณที่คุณได้กินข้าวที่อร่อย ขอบคุณที่คุณอย่างน้อยก็ได้มีข้าวกิน ขอบคุณที่อย่างน้อยคุณก็ได้มีน้ำกิน อย่างน้อย คุณก็ได้อดข้าวแค่หนึ่งวัน อย่างน้อย คุณก็ยังรู้สึกว่าก็ไหวอะ ถ้าเทียบกับความหวังที่มีแล้วอะ มันต่างกันลิบลับเลยอะ ก็ไหวอะ แล้วยังไงอะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ไม่ว่าใครจะรู้สึกยังไงอะ คุณเหนืออยู่กว่าสถานการณ์ที่มันบีบคั้นกว่าโลกใบนี้ในมุมมองของผู้คน คุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณจะทำ คุณไม่ได้แคร์ว่าคุณจะต้องแคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ไปมากกว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณ เพราะว่าคุณตระหนักและรู้ดีว่าในอีกไม่กี่นาที หรือไม่กี่วินาที ทุกอย่างอาจจะสลายหายไปได้เลย รวมถึงตัวตนของคุณด้วย หมายถึงร่างกาย เพราะฉะนั้นทำมันให้เต็มที่ค่ะ จะรู้สึกดี จะอยากทำ จะรู้สึกยังไง ใส่ลงไปให้หมด แสดงมันออกมาค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณหวัง หมดเวลาที่จะคิดแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอะ เวลาที่ล้มลง เวลาที่ร้องไห้ เวลาที่คุณไม่เอาแล้ว คุณก็ปล่อยออกมาให้หมดเลย ซัดออกมาเลย จะร้องไห้เป็นน้ำทะเลจะอะไรก็ตามแต่ มันก็เป็นธรรมดา แล้วยังไงอะ มันก็เหมือน ฤดูหนาว แล้วมันก็มีฤดูใบไม้ผลิ กฎของเวลา ที่ต้องรอคอยเวลาข้ามสู่อีกหนึ่งฤดูกาล มันก็ยังวนเวียนอยู่เสมอ ก็แล้วยังไงอะ นี่มันฤดูร้องไห้ แล้วต่อไปมันก็เป็นฤดูหนาว ถ้าคุณเข้าใจ ในตัวของคุณ ในความหวังของคุณ แล้วคุณก็เข้าใจ ในกฎ ที่ธรรมชาติซื่อตรงกับมันเสมอ คุณจะรู้เลยว่ามันแฟร์แค่ไหน ในการที่เราอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกับจักรวาล อยู่ร่วมกับสิ่งที่สร้างเรามา อยู่ร่วมกับสิ่งหลากหลายแตกแตกต่างมากมายรอบตัวเรา ที่มันทำให้เราได้เข้าใจว่ามันมีกฎหมุนวนของเวลาของมัน และตอนนี้ก็เป็นเวลาของคุณ ที่หลาย ๆ อย่างคุณหมุนรอบ และหลาย ๆ อย่างมันก็หมุนรอบคุณอย่างลงตัว